นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ผังก่อเกิด หลังจากที่ลู่โจนะครับได้จัดการแม่ทัพแดนเหนือผู้มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวสิบกีบลงไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยพลังที่เหลือล้นของการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับในที่สุดลู่โจก็ได้รับการ ได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าในตอนแรกนะครับดูเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูนั้นจะได้ผลสำเร็จการที่เขายอมทุ่มทุนนะครับลงทุนใช้การ์ดอันมีค่าที่มีอยู่แค่สองใบนะครับไม้ตายก้นหีบอย่างการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตหนึ่งในสองใบถูกใช้ไปดูเหมือนว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ ดี ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้และแล้วทั้งสองคนก็กำลังสนทนากันอยู่นะครับตอนนี้ซีกงเปยเซินได้ถามลู่โจว่าลู่โจนั้นคงจะไปถึงยังขั้นผังก่อเกิดแล้วอย่างนั้นเหรอเมื่อได้พบกับศัพท์ที่ไม่รู้จักแน่นอนนะครับสสีหน้าของลู่โจของเรานั้นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเขานั้นไม่มีทางที่จะแสดงท่าทีออกไปแน่ถ้าหากมองให้ดีตอนนี้ <coughs> ง่ายๆเลยซิกงเปยเซินนั้นคงกำลังมองว่าตัวเขาสูงกว่าตัวเองผังก่อเกิดนั้นจะต้องเป็นพลังอะไรบางอย่างของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบเป็นแน่มันคงมันคงเหมือนกับเพลิงแห่งกรรมมันคงเหมือนกับพลังเพลิงแห่งกรรมของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบลู่โจไม่พยักหน้าหรือแม้แต่ส่ายหัวนะครับต่อให้ตัวเขาไม่รู้ยังไงก็ไม่มีทางที่จะได้กินลู่โจลู่โจของเรานั้นนะครับไม่รู้ก็นี่แหละครับหลอกตามมันเสียเลยซีกงเปยเซินที่เห็นลู่โจนิ่งเงียบตัวเขาได้แต่พูดต่อ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาข้าเคยคิดว่าตัวเองจะได้พบกับผู้ข้าเคยคิดว่าตัวเอง จะได้พบกับผู้ที่เริ่มผังก่อเกิด พบแต่ สองพัน ปีผ่านไปข้ายังก็แต่ สองพัน ปีแต่ สองพัน ปีผ่านไปก็ยังไม่มีใครทำสำเร็จลู่โจยิ่งสับสนมันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอซิกงเปยเซินนะครับพูดต่อเมื่อนานมาแล้ววิหารทั้งเก้าเป็นที่น่าเกรงขามสำหรับทุกคนมาก่อนทั้งราชสำนักและลานสงครามเทวาลัยได้พยายามหลายต่อหลายหนเพื่อกำจัดวิหารทั้งเก้าถ้าหากไม่ใช่เพราะท่าน ยังไงซะเฉินเปยเจิงก็ยังหาเหตุผลอื่นโจมตีเราอยู่ดีเหตุผลที่เฉินเปยเจิงใช้ในครั้งนี้นั่นก็คือผู้ฝึกยุทธต่างแดนวิหารทั้งเก้าคงยืนหยัด ยืนหยัดกับราชสำนักและลานสงครามเทวาลัยต่อไปได้แต่พวกเขาก็ไม่อาจยืนหยัดต่อสู้กับคนทั้งโลกได้ดอกบัวทองคำจึงเป็นข้ออ้างที่ดีที่สุดที่จะใช้ทำลายวิหารทั้งเก้าในวันนี้นั่นเองลู่โจพูดอย่างใจเย็นด้วยพลังวรยุทธ์ที่เจ้ามีข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเอาชนะเฉินเปยจึงไม่ได้ยังไงเจ้าก็ชนะทำไมเจ้าถึงไม่ลงมือล่ะ ข้ามีอยู่สองเหตุผลผู้อาวุโสเหตุผลแรกที่ข้าไม่ลงมือนั่นก็คืออายุอายุของข้าไม่อำนวยให้ข้าต่อสู้นานเกินไปเฉินเปยเจินยังอายุไม่ถึง หนึ่งพัน ปีด้วยซ้ำไปเขายังเด็กและเปี่ยมไปด้วยพลังส่วนอีกเหตุผลเพราะที่นี่เป็นวิหารทั้งเก้าถ้าหากพวกเราต่อสู้กันจริงคงเป็นไม่ได้เลยที่สาวกของข้าจะไม่ถูกลูกหลงเฮ้อข้าน่ะมองเจ้าออกทุกอย่างลู่โจกล่าว ลู่โจไม่กล้าประเมินชายชราคนนี้ต่ำไปนะครับ แน่นอนว่าซิกงเปยเซินนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นถึงเจ้าวิหารทั้งเก้าเป็นผู้มีพลังอวตารสิบกลีบและถ้าหากตัวเขานะครับลู่โจของเราไม่มีความจงจำไม่ได้มีความทรงจำของจีเทียนเต้าที่มีกว่า หนึ่งพัน ปีภายใต้สถานการณ์การเผชิญหน้ากับชายระดับนี้ลู่โจของเราคงต้องตกเป็นรองเป็นแน่ เป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครกล้ายืนหยัดต่อหน้าซีกงเปยเซินได้ทั้งเรื่องพลังและท่าทีเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งสองคนทัดเทียมกัน แล้วข้าควรเรียกท่านว่าอะไรล่ะผู้อาวุโสเห็นได้ชัดนะครับว่าซิกงเปยเซินพยายามดึงลู่โจเป็นพันธมิตรลู่โจเงยหน้าก่อนที่ใช้เวลาคิดอยู่ชั่วครู่เขาลูบเขาก่อนที่จะตอบกลับไปข้าแซ่ลู่อยู่จางหลงยวนเอ๋อและไหวสังเข้าใจเจตนาของผู้เป็นอาจารย์ได้ทันทีพวกเขาต่างก็เป็นคนต่างแดนการใช้นามแฝงเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วเป็นอย่างที่คิด ท่านอาจารย์คิดไว้ทุกอย่างแล้วสินะซิกงนะครับพยายามระดมสมองอย่างหนักเพื่อค้นหาผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวสิบกีบแซ่ลู่แต่น่าเสียดายเขาไม่พบอะไร ตัวเขานั้นก็ไม่คิดว่ามันแปลกหรอกนะครับเป็นธรรมดาที่ในโลกจะมียอดฝีมือที่รักสันโดษอยู่ซิกงเปยเซินอยู่มานานหลายปีย่อมรู้ดีว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าพี่ลู่ท่านแสดงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบให้กับพวกเราได้เห็นท่านจงใจเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้สินะชายคนนี้สามารถฆ่าเฉินเปยเจิงผู้มีพลังอวตารดอกบัวสิบกีบได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวดังนั้นมันมันจึงไม่แปลกเลยถ้าหากเขาจะเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงเอาไว้ลู่โจนะครับเลือกที่จะไม่ตอบคำถามตรงๆอยู่ๆจะไปบอกได้ยังไงล่ะว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ที่มีพลังอวตารสิบกีบอุตสาห์แอคมาขนาดนี้แล้วนะครับแล้วเจ้าพอใจกับคำถามที่ถามข้าแล้วหรือยังล่ะสีกงเปยเซินถึงกับต้องผงะนะครับในทันใดนั้นเองเขาก็ตระหนักได้ว่าตัวเองเสียมารยาทไปมันไม่ควรเลยที่ผู้เป็นเจ้าบ้านจะทักทายแขกด้วยคำถามมากมายแบบนี้ยกโทษให้ข้าด้วยพี่ลู่ข้าผิดไปแล้วบางทีอาจเป็นเพราะได้ใช้ชีวิตอย่างสันโดษนานเกินไปและพอแบบนั้นลู่โจจึงไม่รู้สึกกระอักกระอ่วนเมื่อถูกผู้มีอายุมากกว่าเรียกตัวเขาเช่นนั้นถ้าหากเขาไม่ตัดสินใจอะไร ก็ถ้าหากเขาไม่ติดใจอะไรจะเรียกฉันว่าอะไรก็ยอม ว่ากันว่าซิกงเปยเซินเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีพรสวรรค์หาจับหาตัวจับยาก เขาเป็นผู้ ที่ไปถึงยังพลังอวตารดอกบัวสิบกลีบเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน ใช่แล้ว หนึ่งพัน ปีก่อนเขาได้ต่อสู้กับชนเผ่าอื่นกว่า สามแสน คนด้วยตัวเพียงคนเดียวเพราะเหตุการณ์ครั้งนั้นจึงทำให้ตัวของซิกงเปยเซินนะครับโด่งดังไปทั่วโลกแม่โคตรสุดนะครับต่อสู้ต่อสู้กับชนเผ่าอื่นถึง สามแสน คนด้วยตัวเพียงคนเดียวในเมื่อเจ้าถามคำถามข้ามาเยอะแล้ว และยังได้เห็นพลังอวตารของข้าเจ้าควรแสดงอวตารของตัวเองให้ข้าดูด้วยเช่นกันลู่โจพูดขึ้นซิกงเปยเซินเข้าใจความหมายดีนะครับเนื่องจากทั้งคู่จะต้องร่วมมือกันเป็นธรรมดาที่ทั้งสองฝ่ายต้องอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมรอยยิ้มจางๆปรากฏตัวบนใบหน้าของซิกงเปยเซินเขาพยักหน้าก่อนที่จะตอบกลับนั่นก็แค่คำสรรเสริญเยินยอของคนทั่วไปข้าน่ะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นหรอกพวกเขาก็แค่พูดเกินจริงเท่านั้นแต่ถ้าหากท่านอยากจะเห็นพลังอวตารของข้าแล้วล่ะก็พี่ดูข้าจะแสดงให้ท่านเห็นเองซิกงเปยเซินไม่รอช้าทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นรีบจับจ้องไปที่ซิกงเปยเซินจะมีใครสักกี่คนที่มีโอกาสได้เห็นพลังของเจ้าวิหารคนนี้ใครกันล่ะที่จะข้าขอดูพลังอวตารของเขาในขณะที่กำลังพูดถึงเรื่องอวตารในตอนนั้นสู้ซวนก็ได้พายู่เฉิงไห่มาตานเจ้าวิหารข้าพาเขามาแล้วสู้ซวนที่พูดจบก็คุกเข่าลงทันทียู่เฉิงไห่ที่เดินมารู้สึกสับสนเขาเห็นสู้ซวนรีบ พาเขามาที่นี่ด้วยท่าทีที่กังวลอยู่เฉิงไห่ที่เข้าห้องโถงนะครับก็ได้รีบเงยหน้าขึ้นถ้าหากชายชราตรงหน้าไม่ใช่อาจารย์ที่เขาเกรงกลัวและเคารพ มากที่สุดคงจะเป็นใครไปไม่ได้อีกอยู่เฉิงไห่ที่เห็นแบบนั้นเขาดวงตาเบิกกว้างรีบคุกเข่าในทันทีท่านอาจารย์ในที่สุดศิษย์อาจารย์ก็ได้มาพบหน้ากันอีกครั้งและแล้วเราก็ตามหากันจนเจอนะครับในระหว่างที่พวกเขาอยู่ในดินแดนยานในตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่ต่างก็ไม่เข้าใจกัน แต่เมื่อต้องลงสู่เหวลึกอยู่เฉิงไห่ก็ได้เตรียมใจที่จะตายก่อนแล้วอยู่ก่อนแล้วและเมื่อเขาได้เห็นพลังอวตารสองร้อยฟุตนะครับ อยู่เฉิงไห่คิดว่าตัวเขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปพบกับผู้เป็นอาจารย์อีกเขาไม่คิดเลยว่าอาจารย์ของเขาจะมาถึงดินแดนนี้เช่นกันลู่โจมองไปที่ยู่เฉิงไห่ก่อนจะพูดออกมา เจ้ายังมีชีวิตอยู่สินะลุกขึ้นเถอะศิษย์พี่ใหญ่หยวนเอ๋อและหอยสังทักทายยู่เฉิงไห่ ยู่เฉิงไห่ยืนขึ้นนะครับก่อนที่จะพูดอย่างตื่นเต้นศิษย์น้องทั้งสองสิกงเปยเซินที่ถูกขัดจังหวะก็พูดขึ้นดูเหมือนว่าสู้ซวนจะดูแลลูกศิษย์ท่านเป็นอย่างดีสินะพี่ลู่อยู่เฉิงไห่ตกตะลึงพี่ลู่ทำไมชายชราคนนี้ถึงดูสุภาพขนาดนั้นแล้วทำไมสู้ซวนถึงได้คุกเข่าให้เขาด้วยสีกงเปยเซินมองไปที่สู้ซวนเฮ้เจ้าไม่คิดขอขมาพี่ลู่อย่างนั้นเหรอสู้ซวนการเก่านะครับจากหน้าประตูก่อนที่จะหยุดอยู่ต่อหน้าลู่โจสีกงเปยเซินพยักหน้าเขามองดูลู่โจต่อพี่ลู่สู้สวนยังเด็กนักเขายังไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจท่านช่วยเห็นแก่หน้าข้าไว้ชีวิตเขาได้หรือเปล่าผู้อาวุโสข้าผิดไปแล้วได้โปรดเมตตาข้าด้วยสู้สวนสั่นไปตั้งตัวอยู่เฉิงไห่สตันตกตะลึงไปแล้วกับภาพที่ได้เห็นลู่โจมองไปที่สู้สวนก่อนจะพูดขึ้นเพราะสิกงเปยเซินขอร้องแทนเจ้าข้าในฐานะผู้ใหญ่ก็จะไว้ชีวิตเจ้าแต่ ข้าจะไม่คืนกองจตุนิรันดร์ให้กับเจ้าเพื่อเป็นการลงโทษเจ้าคงยอมรับมันได้สินะสู่สวนพูดไม่ออกนะครับจิตใจของเขากำลังว่างเปล่าสู่สวนให้ค่ากับกองจตุนิรันดร์ราวกับชีวิตของเขานะครับ มันเป็นอาวุธคู่กายที่ทำให้เขาชนะศัตรูมานับไม่ถ้วนเขาเป็นถึงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบได้ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะกองจตุนิรันดร์สำหรับสู้ส่วนตำแหน่งเจ้าแห่งโถงทั้งเก้าอันน่านับถือนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอนาคตและการเดินทางของเขากำลังจะเริ่มขึ้นเริ่มต้นขึ้นนี่เป็นเหตุผลที่ซิกงเปยเซินพยายามอย่างหนักเพื่อรักษาสู้ส่วนเอาไว้แล้วเขาจะไปต่อได้ยังไงถ้าหากไม่มีกองจตุนิรันดร์แม้ว่ากองจตุนิรันดร์จะเป็นอาวุธระดับว่างเปล่าที่มีปานพลังการป้องกันและการจับกุมอันน่าสะพรึงกลัวก็ตามแต่มันก็ไม่ได้มีพลังโจมตีถ้าหากท่านชอบท่านก็เก็บมันไว้เถอะสีกงเปยเซินปืนอ่าฝืนพูดนะครับทำไมพี่ลู่ถึงต้องการอาวุธไร้ประโยชน์แบบนั้นมันจะไปมีประโยชน์มันจะไปมีประโยชน์อะไรกัน ถ้าเทียบกับพลังที่เขามีหรือว่าเขาเขาตั้งใจที่จะลงโทษสู้ส่วนจริงๆอย่างนั้นสินะ สู้ส่วนนะครับได้แต่พูดไม่ออกลู่โจยังคงมีท่าทีที่เรียบเฉย แล้วอาวุธที่ได้แต่บินไปมาอย่างเดียวจะไปทำอะไรได้กันสีกงเปยเซินผู้เสริมมัวรออะไรอีกล่ะเจ้ายังไม่ขอบคุณพี่ลู่อีกอย่างนั้นเหรอก็ขอบคุณผู้อาวุโส ขอบคุณผู้อาวุโสลู่หืม ขอบคุณผู้อาวุโสข้าผิดไปแล้วสู่ส่วนนะครับได้แต่ รีบตบปากตัวเองนะครับเขาหวาดกลัวจนประมาเมื่อกี้นะครับเขาเผลอพูดไปประโยคนึงด้วยว่าขอบคุณพี่ลู่ พวกเข้าไปเต็มๆทุกคนนะครับตกตะลึงใส่หัวไปได้แล้วสีกงเปยเซินนั้นมาตะคอกสู้ส่วนครับครับสู่ส่วนจากไปด้วยความเคารพนะครับภาพบรรยากาศของผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบที่ทรงพลังอย่างสู้ส่วนหายไปภาพนี้สร้างความตกตะลึงให้กับยู่เฉิงไห่เช่นกันตลอดเวลาที่เขาอยู่ในวิหารทั้งเก้าสู้ส่วนมักจะทำตัวสูงส่งกว่าผู้อื่นโดยเสมอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจแต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ที่เคยมีถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นชาวดินแดนหยานหรือชาวดินแดนดอกบัวแดงมนุษย์ทุกคนก็ยังมีเลือดเนื้อเหมือนกันไม่มีใครสามารถเอาชนะความอ่อนแอของมวลมนุษย์ได้อยู่เฉิงไห่ที่คิดได้แบบนั้นนะครับเขาก็นึกไปภาพนึกไปถึงภาพก่อนหน้านี้ภาพที่เขาได้เห็นท่านอาจารย์ก่อนหน้านี้ข้าได้เห็นพลังฝ่ามือที่สูงกว่าสองร้อยฟุตนั่นมัน ศิษย์พี่ใหญ่จะมีใครในโลกทำแบบนั้นได้อีกล่ะหยวนเอ๋อต่อไปนะครับพร้อมกับหัวเราะคิกคักเป็นฝ่ามือของท่านอาจารย์จริงๆด้วยสินะสีกงเปยเซินพยักหน้าปีลู่เชี่ยวชาญในผังก่อเกิดไม่แปลกใจอะไรเลยที่เขาจะมีพลังอะไรแบบนั้นได้อยู่เฉิงไห่ที่ได้ฟังแบบนั้นก็ถามออกมาด้วยความสับสนเหผังก่อเกิดคืออะไรกันลู่โจเองของเรานะครับได้โอกาสเลยเขาที่สงสัยเรื่องนี้อยู่เช่นกันนั้น ลู่โจเองก็สงสัยเรื่องนี้เช่นกันนะครับแต่ตัวเขาไม่อาจที่จะถามออกไปตรงๆได้คำถามของยู่เฉิงไห่ช่วยทำให้ลู่โจสามารถทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้นับว่าการเดินทางมายังดินแดนดอกบัวแดงครั้งนี้ไม่ใช่การเดินทางที่เสียเที่ยว ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบกับเส้นทางที่ยืนยาวเราก็มาดูและหาคำตอบกันในส่วนของคำว่าผังก่อเกิดนะครับ เป็นน่าจะเป็นพลังเฉพาะทางสำหรับผู้ที่อยู่ในขั้นดอกบัวสิบกลีบเท่านั้นที่สามารถไปถึงหรือใช้งานได้เนาะก็มาดูกันในตอนหน้าครับว่ามันจะให้ความสามารถพิเศษในรูปแบบไหนในส่วนของเพลิงแห่งกรรมของผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบนั้นก็เป็นเปลวเพลิงที่เพิ่มพลังให้กับผู้ใช้เป็นอย่างมากมันสามารถแผดเผาเกือบที่เกือบทุกสรรพสิ่งได้นะครับมันเป็นพลังที่ร้อนแรงอันตรายรุนแรงและน่ากลัวแล้วผังก่อเกิดล่ะครับมันจะให้รูปแบบพลังในลักษณะใดเดี๋ยวมาหาคำตอบในตอนหน้าครับรู้กันแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ